สวัสดีค่ะ เช้าวัน อุ้ยวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อ่ะเออ
วันอาทิตย์แล้วครับวันนี้
วันนี้ฝนตกอ่ะ
คืนที่สามวันสี่ แล้ว
อ๋อคืนที่สามวันที่สี่วันนี้นะคะ เราก็ตื่นมาปุ๊บไปกินเลยกินแบบ
เดี๋ยวฉี่ก่อน
กินเลยอ่ะ
เองอ่ะจริงตื่นปุ๊บ
คือลืมตาปุ๊บไปเลย
จริงไหมดูสีดิ
<laughs> ดูสิเออ
เออ
แรกๆแบบมาถึงอาบน้ำนะหลังๆไม่อ่ะไปกินกินก่อน
เออ เออ
อ่าตื่นมาก็สวยเลยอะ
ตื่นไปกี่รอบ
เออน่ารักจัง
สามสามรอบ ไปโดนตัวไหนมาทะเล
ไปไหนไปกันไปลุย
เลยค่ะ
นี่ อ๋อเหรอคะตรงแถบนี้เขาโดนเหรอ อ๋อ
ตำรวจเหรอครับ
อะไร
เขาโดนล็อกล้อ
อ๋อโดนล็อกล้อ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อุ้ยนี่ไงชัดเลย
มาแล้ว
มาเลเซีย
เป็นยังไงครับ
หรือว่าเขาล็อกของเขาเองวะเนี่ยที่ล็อกล้อแปลกๆนะ
นี่ ค่าข้าวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาเนี่ยมือละห้าร้อยอัพอ่ะ
อ๋อนี่ไงมีของจริงนี่เห็นไหมเนี่ยติด
โอ้ชัดเลยนี่ไง
ประกาศแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยว อ๋อมันไม่ใช่ช่องไงเขาไม่ได้จอดตรงช่องตรงนี้เป็นช่องจอดได้
อ๋อมันไม่เป็นช่อง
ไปคุณสาว
เห็นไหม
มาเลยชอบเช่าเอาผ่านขับมา
ก็ เช่าเหรอ
เช่า
เรามาถึงแล้วครับ ยังไม่ตื่น พระกุฏินี่คือสุดยอดไหมที่นี่
อุ้ยตกใจ ที่สุด ที่สุด บอกเลยร้านเนี้ย
The best
กินสิบรอบไม่ผิดหวังสักรอบ
แล้วเอาปกติน้ำใหญ่แล้วก็เอาปกติแห้ง
ถ้าผิดหวังบอกเลย ก็ครับผม
ทีหลังก็ขอโทษด้วยเด้อ
ทำไมหิวไหม
หิวแบบนี่ไงบักกุเตสิงคโปร์
โอ้สิงคโปร์ โอ้โหกระดูกเฮ้ยอันนั้นอะไรปังที่โครงอะไร
ซี่โครงหมาซี่โครงหมู
ฮะ
พี่กี่ด้านคะ
ซี่โครงหมู
ไม่มันเป็นเมนูอะไร
หกหกค่ะ มาด้วยกันค่ะ
มาด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ มันคือเมนูอะไรปัง
มันคือบากุเตะเขาจะเอาซี่โครงใส่ข้างใน
ซี่โครง
ซี่โครงใส่บากุเตะ
ซี่โครงใส่บะกุเต
เพราะ ตู้อะ
แม่มีกลมทั้งก็ไม่ทั้งพี่คะกลมสี่อ๋อกลมสี่
อมสี่
เฮ้ยหมูกรอบอีฟนี่ไง หมูกรอบ ลมสี่ มีไหม
เนี่ย
เชิญนั่งครับ
นี่หมูกรอบยังเหลือ
หมูกรอบเห็นแล้ว
งานพ่อนั่งนี่เอาไปนั่ง
เอาอ๋อโต๊ะมันใหญ่
กรอบยังเหลือ
เราต้องนั่งอย่างนี้มั้ย
เออ
นี่ต้องนั่งอย่างนี้มั้ย
อ๋อเว้นหนึ่งเหรอ
ไม่เว้นฝั่งนู้น
เออไม่ต้องเว้น
โกเตสิงคโปร์
โอเค
จัดไปครับ
เนี่ยข้างในนั้นจะมี
มีบะกุเตแห้งหนึ่งหมูกรอบคั่วพริกเกลือหนึ่งข้าว
ครับ
อ่าบะกุเตน้ำหนึ่งแล้วก็ไก่หนึ่งค่ะ
ครับ โอเค
หมูกรอบข้าวเบียร์สอง
เออหมูกรอบสอง
หมูกรอบข้าวเกลือสองใช่ใช่โอเค
ครับครับผมขอบคุณครับ
เป็นอะไรที่ยังไม่ได้กินมาสักครั้งเลยหมูกรอบ เราจะมาสู้กัน เรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่านะครับ
เออ
กับความอร่อยครั้งนี้
สมคำล่ำลือคือสิ่งแรกที่ทุกคนจะมาหาดใหญ่ร้านแรกเลยที่นึกออกคือโกตี๋โอชา เออ
ดูคนมาเลยเยอะมาก
ใช่
คนไทยก็เยอะค่ะ
คนไทยก็เยอะนะ อย่างน้อยก็เรา
เออ ถ้าบอกว่าเยอะก็คือเรามาแล้วประมาณร้อยครั้ง แต่จริงๆก็มาสาม
เรามาลองดูกันว่าข้าวมันไก่ที่ แตงกวาอร่อยกว่าข้าวข้าวมันไก่มันเป็นยังไง
แกก็ อร่อยไก่เขาก็อร่อย
อร่อยอร่อย
เรามาถึงกี่โมงนะวันนี้
ฮะ
เรามาถึงกี่โมง
เก้าโมงมั้ง
เก้าโมงแล้วว่ะ
เก้าโมงเก้าโมงก็ยังมีโอกาสได้กินอยู่
เก้าโมง
ยังมีโอกาสได้กิน
แล้วตอนนั้นเรามากี่โมงไม่มี
สั่งแล้วครับ ฮะ
บ่ายโมงบ่ายโมง
ตอนนั้นมา เกือบเที่ยงอ่ะสิบเอ็ดโมงมาแล้ว
เออเที่ยงบ่ายโมง
หมูกรอบหมดแล้ว
หมดละ
ไอ้ข้างในอะไร
ก็สมควรหมด
ก็เลยได้กินกระดูกอ่อนกับซี่โครงหมูก็แซ่บอยู่แล้ว ว้าว
ขอบคุณครับ
อะไร อะไรหรอกก็มี
ข้าวมัน
เต็มเลยอ่ะซอส
ไม่ กระเทียมอะไรพวกเนี้ย
หางหนู
หางหนู
หางหมูเหรอ
หางหนูครับพ่อ
ไม่ใช่แมงวันใช่ไหม
ไม่ครับไม่ใช่ครับ
มันอาจจะเป็นพวกเปลือกเครื่องเทศอะไรกระเทียมอะไรแบบนี้
กวางบอกมันคือหางหนูครับ
อุ้ยน่ากลัวมาก
ขอหัวได้ไหม
รีบกลับมานะหายหมดนะ ไป ไปต่อเลย
โอ้สุดยอดเลยฮะ มีหมุนด้วยให้
โอ้โห
ยอดเลย
ดูหนังมันน่ากินนะ
นะครับผมขอไข่อินเสิร์ต
ได้ได้ได้ครับผมได้ครับ
ขอแบบไม่รบกวน ขอถ่าย
ครับ ลง TikTok เหรอคะพี่
อ่าครับ
ลง TikTok เหรอ
อ่าน่าจะใช่นะครับผม <laughs> คิดว่า อันนี้คือมีเกาเหลาด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรอขายตรงนี้ก็ได้
ได้ครับ
เอาเลย เอาเราเลย
ขอโคมค่ะเขาหนึ่งขอโคมเขาหนึ่ง
ลูกต่อไปเลยลูก ต่อเลยครับ
อาจจะได้ไหม
ได้ค่ะได้
เมนูนี้มาไม่เคยได้กินเลย
แตงมันอยู่ไหนครับที่อร่อย นี่ แตงอร่อยกว่าไก่ว่างั้น
นี่แตงกินเฉยๆก็ได้
เหรอ ขออนุญาตชิมแตง ที่อร่อยกว่าไก่ เอาแตงมาอีก ทำไมมันหอมจัง
สั่งแตงเหรอ
อันนี้นะต้องใส่อันนี้ด้วยเดี๋ยวใส่อันนี้ลงไป
โอ้โหกระเทียมแบบ มาก
โอ้นะลูก กระเทียมไหม สวยงาม
ต้นไงครับ
กระดูกกระดูกมาเป็นด้วย
กระดูกยักษ์มาก มันกระดูก
หม้อแบบเบิ่ม
เติมมาก
นะคะ ไปอ้วนเธอทำหน้าที่ได้ดีแล้วค่ะกินได้
หมดภายในพริบตา
เพียงชั่วพริบตาเท่านั้น
เกลี้ยง
เก็บหมด
เลี่ยงอย่างน้ำอ่ะ <laughs> น้ำซุปเลี่ยงหมดเลย
เรื่องเงียบ
บอกแล้วว่าตี้นี้มันเถื่อน แน่จริงอยู่ไม่ได้หรอพี่
เนียน
การันตี
บอกเลยว่าเนี่ย
การันอันนี้ไม่พูดเยอะแล้วกันนะก็ก็ดูจากแบบที่เห็นแล้วกัน
ดูจากอาหารทุกมื้อเนาะ อาหารทุกมื้อกินไม่มีเหลืออร่อยเหลือเฟือปักกิ่ง
อร่อย แม่กินปลาแม่กินปลาท่องโกคนเดียวจะหมดสองตัวละ
ครับผมจับไปเลย
เวลา ถามว่าเอาไหม
มีความคล้ายอยู่นะแค่เขาไม่ปาด ไอ้ครีมครีมปลาต้องโก
ไม่ถ้าของตังอ่ะมันจะ พ่อยังเดินวนรอบอยู่เลย ไม่พ่ออาจจะเดินออกแล้วป่ะ
ไม่อะไม่มีทาง
แม่หาเราไม่เจอ
นะ
หันมาสิ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เขาคอหงส์ค่ะทุกคนเรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินของชาวหาดใหญ่อีกจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะตรงนี้
แต่ไม่มีชาวหาดใหญ่เลยมีแต่ชาวมาเลเซีย
<laughs> ใช่แล
กับนักท่องเที่ยวล้วนๆ
้ ว ใช่ ใครมาหาดใหญ่นะคะ อยากดูวิวเมืองแบบกว้างๆนะคะ แบบพาโนรามาอย่างนี้นะ ก็คือมาได้ที่เขาคอหงส์นะคะทุกคน นี่เลย
วิวสวยดีจริงๆนะ
ใช่แล้ววันนี้ก็อากาศดีมาก
อากาศดีเย็นสบายไม่ร้อนเลยค่ะ เอ้ยทำอะไรอ่ะ
อุ้ยมดกัดไปเหอะ
นี่ ถ้าเจอแบบองค์พระพุทธรูป เบลเลอร์เลย
ทำไมถึงเป็นองค์พระพุทธรูป
เบอร์ ถ้าเป็นองค์พระพุทธรูปมันจะไม่อยู่ตรงนี้ไปที่อื่นเลย
<laughs>
เด็ดจังพวกเขา
ครับผม <laughs> โย่นี่สิ่งเด็กวัดแข็งแรงไหม
พูดที่ว่าอะไร จำเบียร์
และนี่ก็คือกิจกรรมเด็กเล็กนะครับผม อ่ะยังไม่หมดไปต่อลูก รอ
เราถอดไว้เลยเหรอ
เออ
มันจะไม่หายเหรอ
ไม่หรอกเราเข้าไปแป๊บเดียว เราเข้ามาทำบุญนะ ฮะ ง่ายใจนะ
เห็นไหมคะ ใครก็ชอบเล่นระฆังค่ะ
อืม
เพราะว่าเราชอบเล่นระฆัง
เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กใหญ่ก็เถอะ
ระวังนะ
เก่งจังเนาะ
นั่นสิเขาเก่งเนาะ จริงๆเราก็เป็นคนเก่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร
ครับ
เรากินเก่ง
อย่างน้อยแฟนผมก็กินเก่งครับ แล้วก็บ่นเก่งด้วย นับว่าน่าจะเป็นเรื่องเก่ง ที่เก่งสุดๆไปเลย
งงเลย วัดมาวัดตอนสิบเอ็ดโมงมันก็จะร้อนอย่างนี้แหละ ตอนนี้อยู่ใต้ต้นโพค่ะ รู้สึกมีบุญ
รู้สึกว่าเราสองคนแบตหมดแล้ว
อืม เป็นมนุษย์แบตต่ำค่ะ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ คือแบบว่าออกจากห้องแล้วแบตหมดเลย รู้สึกว่าตัวเองแบตลดฮวบอย่างรวดเร็ว อยากนอน
เราก็ไม่ไหวแล้ว
อืม ไม่ไหวแล้วเวลามาเที่ยวเราต้องพาพ่อกับแม่มาวัด ทุกคนแก้ปัญหาไงคะ อย่างเราก็คือ
มานั่งเล่นครับ
อืม อ๋อ ก็วันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันสุดท้ายของ ของพี่ปืนกับพี่ออมนะคะ ที่จะอยู่หาดใหญ่นะคะ พี่ๆจะกลับกันแล้วตอนเย็นเหงามากฮือพี่ๆอุตส่าห์มาหานะคะ
อืม
แต่ว่าพากินเยอะมากขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ พุงโตไปหมดแล้วอย่างนี้
ใช่
งี้
พุงโตเป็นพุงอ้วนอย่างนี้เลยค่ะ ตอนแรกตอนแรกพุงไม่อ้วนพอมาอ้วนเลยสามวันเนอะ
ไม่เธออ้วนอยู่แล้ว
เอ้า